รสชาติอาหารของเราอะเรียกว่าเป็น original ของเกาหลีค่ะ ไก่ที่เราทำการหมักนะคะ ชุบแป้งทอด มันจะกรอบนอกนุ่มใน แล้วมีรสชาติทั้งข้างนอกและข้างในเนื้อตอกบกกีของเรารสชาติจะเข้มข้นหวานเผ็ดเลย เครื่องเยอะ สั่งตามพี่ไม่ดีให้กินฟรียกโต๊ะเลยค่ะ ชื่อก้อยนะคะ ก็เป็นเจ้าของร้าน Cocobeebangna ค่ะ เปิดมาประมาณ 5 ปีกว่าจะเข้าปีที่ 6 แล้วค่ะ ต้องเริ่มต้นด้วยบอกว่าตัวแฟรนไชส์หรือว่าตัวร้านโคโคบีเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะขายแต่ไก่ทอดเกาหลีทักคันจองอย่างเดียว กับอีกเมนูนึงเป็นคิมบับ ขายแค่ 2 อย่างนี้ ก็รอจนเขาเปิดแฟรนไชส์ขึ้นมาเราก็เลย งั้นลองหาที่เปิดดู แล้วก็พัฒนาทำร้านมาเรื่อยๆ จากร้านเล็กๆกลายมาเป็นร้านปัจจุบันณตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะ เสน่ห์ของอาหารเกาหลีสำหรับพี่พี่คิดว่ามันอยู่ที่วัตถุดิบคุณภาพสดใหม่แล้วก็อร่อย เราใช้ทำแบบวันต่อวัน เราจะไม่มีแบบค้างคืนแล้วเอาของเก่ามาใช้อะไรเงี้ยเราจะไม่มีคือรสชาติมันจะต่างกันเลยค่ะ รสชาติอาหารของเราอะเรียกว่าเป็น original ของเกาหลีค่ะ จากปากลูกค้าเกาหลีจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรสชาติของไก่ทอด หรือว่าตัวพวกข้าวยำตอกบอกกีจาจังอย่างเงี้ยค่ะ คนไทยเองเขาก็บอกว่าติดใจ ก็เมนูเด็ดของเรานะคะ ก็จะเป็นไก่ทอดทักคันจอง ไก่ที่เราทำการหมักนะคะ ชุบแป้งทอด มันจะกรอบนอกนุ่มใน แล้วมีรสชาติทั้งข้างนอกและข้างในเนื้อ กินแล้วฟินอร่อยมากเลยค่ะ เราจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 รสชาติ มี spicy ก็จะเป็นซอสพริกของเกาหลี แล้วก็ garlic honey รสชาติเนี่ยจะเป็นกระเทียมน้ำผึ้งนิดหนึ่งขายดีเลยค่ะแล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งคือซอสมัสตาร์ดของเรา อันนี้จะออกแบบเปรี้ยวอมหวาน กินแล้วมันรสชาติแบบนึกถึงตัวเลมอนกับน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เพิ่งออกมาใหม่จะเป็นไก่ snow onion เป็นแนวแบบ sour cream นิดนึง เปรี้ยวๆหวานๆ อันเนี้ยอยากให้ลอง แล้วก็จะมีอีก 2 เมนูที่ขายดีเลยนะคะ คือตอกบอกกีแล้วก็ตัวคิมบับ ตอกบอกกีของเรารสชาติจะเข้มข้นหวานเผ็ดเลย เครื่องเยอะ แล้วก็ข้าวยำบิบิมบับ แล้วก็กิมจิอันบับเงี้ยค่ะ เราจะคัดพวกผักเนี้ยค่ะ สดเอามาทำวันต่อวัน ปรุงสดทุกวันเลยค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นงาข้าวที่มันคั่วอยู่หอมๆ มันจะมีกลิ่นไอของน้ำมันงาที่ผัดลงในเนื้อสัตว์กับผักกลิ่นไหม้นิดๆอะไรเงี้ยค่ะ มันจะได้ feel เกาหลีจริงๆค่ะ ถ้าราคาก็อยู่ที่หลักร้อยแต่อิ่มมากเงี้ยค่ะ สั่งผ่าน LINE MAN ค่าส่ง0 บาท มีโค้ดเก็บให้เพียบใช้กับ Cocobeebangna ได้นะคะ โปรโมชั่นเหล่านี้นะคะ สามารถสั่งผ่านทาง LINE MAN นะคะ Very Very Good ได้เท่านั้นเลยค่ะ ค่ะ ก็อยากเชิญชวนมาทานกันเยอะๆนะคะ รับรองจะทานที่ร้านหรือจะสั่งทาง LINE MAN อร่อยเหมือนกันเลยค่ะ สั่งตามพี่ไม่ดีให้กินฟรียกโต๊ะเลยค่ะ